ใบขับขี่ถ้าเกิดเคยมีแล้วขายุคุ้มรองนะครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน,นครับผมสีกรุงอรุณสวัสดีนะครับประธานกรรมการบริหารบริษัทสีกุงโบกเกิร์ตจำกัดน,นะครับในกรณีที่มีคําถามบอกว่าถ้าเกิดไม่มีแบบขีหรือมีแล้วถูกเพิ่อถอนโดยคําสั่งศาลนะอันนั้นถือว่าไม่ไม่คุ้มรองนะแต่ก็ไม่ใช่ไม่คุ้มกองหมดใบขับขี่ถ้าเกิดเคยมี แล้วขายยุคุ้มกองนะครับจะขายยุไปสิบปีปีคุ้มกองหมดแต่ถ้าไม่เคยมีแหละไม่คุ้มกองไม่คุ้มกองยศตัวรถเราสมมติเราซื้อเป็นหนึ่งรถชนกันเราไม่มีแบบขี่หรือเรามีแต่ถูกคําสั่งศาลพึ่งถอนแบบแบบขี่ไปรถเราไม่ซ่อมไม่ว่าเราไปชนคนอื่นบาดเจ็บชนทรัพย์สินขออื่นเสียหายจ่ายครับประชาชนยังไม่เข้าใจตรงนี้ออกมาประชาชนเขาคิดว่าฉันไม่มีแบบแบบขี่ฉันก็ไม่เราไิดชอบนะเพราะฉะนั้น ใครที่มีใบไม่มีแบบขี่ไม่รับผิดชอบแน่นอนแต่ไม่รับผิดชอบเฉพาะตัวรถตัวเองไปชนคู่กรณีไปชนคนบาดเจ็บไปชนคนเสียชีวิตไปชนรถเสียหายนะหรือรถคว่ำนะเพื่อนในรถเราแล้รับาดเจ็บคุ้มครองหมดยกเว้นอย่างเดียวไม่คุ้มครองซ่อมรถเราเพราะฉะนั้นในอดีตต่างๆเ่ยนะแบบขี่ขาดขาดได้ไม่เกินร้อยแปดสิบวันแต่เดี๋ยวนี้เขายกเลิกไปแล้ว เขาเขียนคําว่าขอให้เคยมีคุณมีแล้วสิปีแล้วขาดคุณหาต้นขั้วมาว่าคุณเคยไปทําแบบขี่ที่ขนส่งจังหวัดไหนถ้าเกิดพิสูจน์ได้ว่าคุณทําขนส่งนั้นแล้วสอบผ่านประกันไปต้องรับผิดชอบครับนี่คือเงื่อนไขกรมธรรม์ให้กับคนที่ไม่มีแบบขี่ไม่คุ้มกองแต่มีแล้วขาดต่อจะขาดกี่ปีแล้วแต่ คุ้มครองหมดเลยครับนะมีอะไรเราสงสัยถามมาที่สิงวอเกอร์เรายินดีเป็นที่ปรึกษานะครับขอบคุณครับผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ